ปลุกศพขึ้นมาแต่งตัวและถ่ายรูปพิธีกรรมสุดแปลกของชาวตอราจาในอินโดนีเซีย ณ หมู่บ้านแห่งหนึ่งในแถบเทือกเขาบนเกาะสุลาเวสีของอินโดนีเซีย ชาวบ้านหลายสิบคนรวมตัวกันนำศพผู้เสียชีวิตขึ้นออกมาจากหลุมศพของครอบครัวหรือถ้ำ ไม่ว่าจะเป็นร่างไร้วิญญาณของพ่อแม่และบรรพบุรุษ เพื่อนำมาประกอบพิธีทำความสะอาดที่เชื่อว่าจะช่วยชำระล้างวิญญาณของบุคคลอันเป็นที่รักที่ลาโลกไปแล้วครอบครัวหนึ่งโพสต์ท่าถ่ายรูปร่วมกับญาติผู้ใหญ่ที่ไม่สามารถยิ้มให้กล้องได้อีกต่อไป ส่วนอีกครอบครัวห่างออกไปไม่ไกลกำลังแต่งชุดพื้นเมืองให้กับหนึ่งในบรรพบุรุษผู้ก่อตั้งชนเผ่า แม้ร่างจะเหลือเพียงกระดูก นี่ไม่ใช่การเยี่ยมบุพการีหรือบรรพบุรุษตามบ้านพักคนชรา หรือฉากในภาพยนตร์สยองขวัญ เพราะพวกเขาเหล่านี้ได้เสียชีวิตไปนานแล้ว พิธีกรรมที่กินเวลานานหลายวันนี้เรียกว่ามาเนเนของชาวบ้านในสองหมู่บ้านบนเกาะสุลาเวสีของอินโดนีเซีย เหล่าลูกหลานที่ยังมีชีวิตอยู่ จะขุดศพหลายร้อยร่างขึ้นมาทำความสะอาดและแต่งกายเพื่อสักการะวิญญาณและนำเครื่องเซ่นมากราบไหว้ ตอนที่เราทำพิธีมาเนเน เราเริ่มจากเปิดหลุมศพขึ้นมา แล้วทำความสะอาดหลุมศพและพื้นที่รอบๆซุนเลตอซาเอ หนึ่งในชาวบ้านเล่าโดยโลงบรรจุศพฝังอยู่ในหลุมฝังศพที่ขุดลึกเข้าไปในภูเขา จากนั้นเราพยายามตากศพให้แห้งด้วยแสงอาทิตย์ ก่อนจะเปลี่ยนเสื้อผ้าให้ผู้ใหญ่บ้านหมู่บ้านโทรีอา อธิบายว่าลูกหลานของศพเหล่านี้ ร่วมแรงร่วมใจกันทำพิธีกรรมเนเน เพื่อให้วิญญาณผู้เสียชีวิต อวยพรให้พวกเขาปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุข และมีความสุข บางครอบครัวปฏิบัติกับร่างไร้วิญญาณเสมือนดั่งมีชีวิต โดยนำบุหรี่ไปให้สูบ หรือสวมแว่นกันแดดให้ศพด้วย เป็นภาพที่แปลกตา จนมีคนตั้งสมญานามพิธีกรรมนี้ว่าขุดศพมาถ่ายรูป ถามว่าบางศพฝังไปนานแล้ว ทำไมยังมีสภาพร่างเป็นมนุษย์อยู่ นั่นก็เพราะชาวบ้านใช้กระบวนการ คล้ายทำมัมมี่เพื่อรักษาสภาพของศพ แต่ก็มีบางศพที่เหลือแต่กระดูกเท่านั้น มาทำความรู้จักชาวตอราจา ชาวบ้านบนเกาะสุลาเวสีที่ประกอบพิธีมาเนเน เขาคือชนกลุ่มน้อยชาวตอราจา ที่มีประชากรกว่าหนึ่งล้านคนบนเกาะ พวกเขาไม่รังเกียจที่จะพูดคุยกับศพ แต่งตัวให้ศพ จัดแต่งทรงผม หรือถ่ายรูปกับร่างผู้เสียชีวิต โดยชาวตอราจามีความเชื่อว่าวิญญาณของผู้เสียชีวิต จะยังล่องลอยอยู่บนโลกหลังเสียชีวิตไปแล้ว ภายหลังพิธีศพวิญญาณของพวกเขาถึงจะเริ่มเดินทางไปยังแดนวิญญาณที่ซึ่งวิญญาณของพวกเขาจะสถิตอยู่อย่างเป็นนิรันดร์ ดังนั้นพิธีศพจึงเป็นสิ่งที่ชาวตอราจาให้ความสำคัญมาก หากคนในครอบครัวเสียชีวิตจะรักษาร่างไว้จนกว่าจะเก็บหอมรอมริบ จนมีเงินจัดพิธีศพอย่างยิ่งใหญ่ วิธีการรักษาศพแบบมัมมี่นั้น ชาวบ้านจะใช้น้ำส้มสายชูและใบชาเป็นหลัก แต่ในปัจจุบัน บางครอบครัวเลือกฉีดฟอร์มาลดีไฮด์หรือฟอร์มาลิน เข้าไปในร่างโดยตรงเพื่อรักษาศพก็มี ส่วนพิธีมาเนเนนั้นไม่ได้จัดทุกปี ขึ้นอยู่กับแต่ละหมู่บ้าน ปกติจะจัดขึ้นทุกๆ สองถึงสาม ปี ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม ช่วงแรกๆที่พิธีกรรมนี้ปรากฏสู่สายตาชาวตะวันตก พวกเขาตกใจและหวาดกลัว แต่ความแปลกและจริงจังของพิธีกรรมทำให้กลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ชาวต่างชาติเดินทางเพื่อมาชมเช่นกัน อย่างไรก็ดี ผู้ใหญ่บ้านมองว่าชาวบ้านดูจะเล่นกับผู้เสียชีวิตมากเกินไป ทั้งนำศพมาแต่งตัวและถ่ายรูปกับนักท่องเที่ยว ทั้งที่ควรแสดงความเคารพศพมากกว่านำมาเป็นฉากถ่ายรูป เราควรเคารพพ่อแม่หรือบรรพบุรุษ ถ้าลบหลู่อาจมีผลร้ายตามมาได้ ผู้ใหญ่บ้านกล่าว ซาร่าแซน ผู้สื่อข่าว บี บี ซี ได้เดินทางไปสังเกตการพิธีมาเนเน เมื่อปี สองพันสิบเจ็ด เธอเล่าว่าสำหรับคนภายนอกแล้ว ธรรมเนียมที่ชาวตอราจามักเก็บศพของสมาชิกครอบครัวผู้วายชนไว้กับบ้าน และปฏิบัติต่อสภาวกับว่ายังมีชีวิตอยู่ ดูจะเป็นเรื่องแปลกประหลาดไม่ใช่น้อย แต่ชาวตอราจากว่าล้านคน ยึดถือธรรมเนียมปฏิบัตินี้มานานหลายร้อยปีแล้ว ซึ่งธรรมเนียมดังกล่าว มีต้นกำเนิดมาจากความเชื่อในเรื่องภูตผีวิญญาณของท้องถิ่นที่สืบทอดกันมายาวนาน ก่อนที่มิชชันนารีชาวดัตช์จะเข้ามาเผยแพร่ศาสนาคริสต์กับคนในแถบนี้ เมื่อมีคนตาย ชาวตอราจาจะเก็บศพไว้กับบ้านนานหลายเดือน หรือหลายปี เพื่อรอเวลาเตรียมการงานศพที่จะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ โดยใช้น้ำสมุนไพรหรือฟอร์มาลีนรักษาสภาพศพไว้ ในระหว่างนั้นคนในครอบครัวจะปฏิบัติต่อศพ เหมือนกับคนที่นอนป่วยอยู่ มีการยกน้ำ อาหารและบุหรี่มาให้วันละสองครั้ง อาบน้ำทำความสะอาด และเปลี่ยนเสื้อผ้าสม่ำเสมอ ทั้งยังมีการตั้งกระโถนไว้มุมห้อง ให้ผู้ตายได้เข้าห้องน้ำอีกด้วย จะมีคนคอยเฝ้าศพและเปิดไฟให้สว่างอยู่เสมอ เพราะเกรงว่าการทิ้งให้ศพอยู่โดดเดี่ยวลำพัง จะทำให้ผู้ตายไม่พอใจได้ พิธีศพของชาวตอราจานั้นจะจัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่ โดยมีการแห่ศพไปรอบหมู่บ้าน มีการบูชายัญควายหลายตัว ซึ่งเชื่อว่าเป็นพาหนะนำคนตายไปยังสถานที่รอเกิดใหม่ ทั้งยังเฉลิมฉลองกันอย่างเต็มที่ นานหลายวันหลายคืนติดต่อกัน ทำให้เจ้าภาพงานศพมีค่าใช้จ่ายสูง ซึ่งสำหรับคนมีฐานะแล้ว เงินจัดงานศพอาจมากถึงราว หนึ่งจุดเจ็ด ล้านบาท หรือ สิบ เท่าของรายได้ต่อปี โดยเฉลี่ยของพวกเขาเลยทีเดียว ชาวตอราจาส่วนใหญ่ จึงต้องเก็บศพไว้กับบ้านไปก่อน และใช้เวลาเก็บสะสมเงินทอง เพื่อให้พอจัดงานศพ ซึ่งอาจกินเวลานานหลายปี หลังพิธีศพจะมีการเคลื่อนศพจากบ้านไปเก็บยังสุสานของครอบครัวหรือตามถ้ำ โดยจะไม่นิยมฝังศพลงดิน เนื่องจากภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นหุบเขา บางครอบครัวที่มีฐานะจะว่าจ้างช่างให้แกะสลักหุ่นไม้ที่เรียกว่าเตาเตา ซึ่งเป็นตัวแทนของคนตายไว้ด้วย โดยหุ่นนี้จะสวมเสื้อผ้าเครื่องประดับอย่างดี รวมทั้งสวมวิกที่ทำจากผมของผู้ตาย และจะมีการจัดเรียงให้หุ่นนั่งที่ด้านนอกของถ้ำจ้องมองลงมายังลูกหลานที่เชิงเขาเบื้องล่าง ศาสตราจารย์แอนดี้ ทันดีโลโล ผู้เชี่ยวชาญวัฒนธรรมตอราจาบอกว่าการปฏิบัติต่อคนตายเสมือนคนเป็นเช่นนี้ เป็นวิถีทางหนึ่งในการดำรงรักษาความสัมพันธ์ระหว่างผู้ที่ยังอยู่และผู้ที่ตายไปแล้ว เรื่องราวของพิธีมาเนเน สะท้อนถึงความเชื่อและวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมายาวนานในหมู่ชาวตอราจา การเคารพบรรพบุรุษ และความผูกพันระหว่างคนเป็นกับคนตายนี้ ทำให้เราเห็นถึงความสำคัญของการรักษาความทรงจำและความรักในครอบครัวอย่างลึกซึ้ง ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป สวัสดีครับ